พระอ <là> ุบติเศษทางถนนเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตของประชาชนวองค์การสาวประชาชาติยื่นประกาศให้ปีพศ2,550ถึง2,563เป็นทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนนเป็นสิปีที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อเป้าหมายเดียวคือลดการเสียชีวิตโดยเฉพาะที่เกิดขึ้นกับผู้ขับหรือผู้ซ้อนท้ายจักรยานยนต์ที่ไม่สวมหมวกกันน็อกผมจึงอยากชักชวนทุกท่าน ร่วมกันบอกกล่าวตักเดือนคนในครอบครัวเพื่อนฝูงเมื่อเห็นว่าไม่สหมหวกกันนอเพื่อสร้างให้10ปีนี้เป็น10ปีที่จะร่วมมือกันลดอุบัติเหตุบนท้องถนนเป็น10ปีที่จะลดการสูญเสียเป็น10ปีที่ถนนทุกสายในเมืองไทยไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ปลอดภัยมากขึ้นอย่าลืมหมัวกกันนอนะครับทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนนพศส5 5 4ัถึง2563